ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Death Stranding ครับ ในเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้ หลังจากแซมเปิดระบบ chiral network ได้ทั่วทั้งฝั่งตะวันออก เป้าหมายต่อไปของเขาคือการข้ามทะเลสาบขนาดใหญ่กลางอเมริกาที่เกิดจากการระเบิด และไปเปิดสัญญาณต่อที่ฝั่งตะวันตก แซมได้เดินทางไปที่เมืองท่าพอร์ตนอตและตั้งใจจะเดินทางไปกับเรือของ Fragile Express แต่ก็ถูกฮิกส์หัวหน้าผู้ก่อการร้ายที่ควบคุม บี ที ได้โจมตี ซึ่งเขาก็เอาชนะมาได้ด้วยระเบิดรุ่นต้นแบบที่มาม่าสร้างขึ้นมาจากเลือดของเขาเอง ระหว่างทาง Fragile ตั้งใจจะถามอะไรแซมสักอย่าง แต่คงเพราะความเหนื่อยทำให้แซมหลับใส่ และฝันว่าเอมิลี่มาหาเขา เห็นชายหาดที่ตัว เขาตอนเด็กๆ
No idea that I was alive.
ได้เจอกับเอมิลี่ ตอนที่เธอมอบเครื่องราง Dreamcatcher ให้กับเขา
Living
เอมิ ลี่บอกว่า
is no different than being dead if you're all alone.
เธอสามารถใช้ ชายหาดเป็นเส้น ทางกลับไปฝั่งตะวันออกได้ หากว่าแซมเชื่อมต่อ network ได้สำเร็จ และบอกให้แซมมาหาเธอที่ชายหาด พอตื่นขึ้นมาเรือก็ถึงเมืองเล็กนอตแล้ว แซมกับ Fragile เลยแยกกันไปทำงานของตัว
This cargo is from Port Knot City, bound for Lake Knot.
เองต่อ ในวันเดียวกันระหว่างที่แซมหลับในห้องพัก เขาก็ฝัน เห็นตัวเองตอนเด็กๆ
It's called a quipu.
ให้สร้อยที่ เรียกว่าคีปูกับเอมิลี่
It means knot in old
ซึ่งคำว่าคี ปูหมายถึงปม
You can also use it to climb stuff.
เชือก เหมือนเป็นการผูกพวกเขาไว้
I had a knot when I make a friend.
ด้วยกัน คล้ายกับการที่เอมิลี่ให้ Dreamcatcher กับเขา
Okay.
แต่หลังจากตื่น Fragile ก็มาหาเขา
You're gonna need this on the road ahead.
เพื่อมอบสร้อยข้อมือให้อีกเส้น มันเป็น เครื่องยืนยันว่าเขาเป็นผู้
This will I D you as an associate of Fragile Express.
ร่วมงานกับ Fragile Express ซึ่งก็ เป็นการ ผูกเธอเข้ากับแซมด้วยเหมือนกัน
Woven from my blood and chiral crystals.
ฟราไจเล่า
Think of it as a kind of bond.
ว่า Fragile Express เป็นเจ้าเดียวที่ส่ง ของในฝั่งตะวันตก
Purples round these parts won't give you trouble so long as you've got it.
ที่นี่ เคยเป็นถิ่นของเธอ จนกระทั่งฮิกส์ทำลายทุกอย่าง และเธอก็ต้องการเอาคืน
We were
พลังของ Fragile ไม่ใช่การ teleport จากด้านหน้าไปด้านหลังแซมทันที
Yet here I am.
แต่เป็นการกระโดดจากโลกคนเป็น เข้าไปในชายหาดของเธอ
Here I am.
แล้วค่อยกระโดดกลับมาที่โลกคนเป็นอีกที
You can use the beach.
เป็นการ teleport ที่มี ชายหาดเป็นสื่อกลาง
I have a.
ทำให้ถึง เธอจะควบคุม
You've got yours.
บี ที ไม่ได้เหมือนฮิกส์แต่เธอก็ไล่ตามเขาได้
I've got mine.
ปัญหาคือฟรา ไจสามารถ
I use it to jump across space.
เข้าไปได้เฉพาะในชายหาดที่เธอเข้าใจ หรือก็คือ
I can't conjure up B T's laser scan,
สามารถเข้าไป ได้ในชายหาดของคนที่ เธอผูกพันด้วยเท่านั้น
but I can go after him.
การเดินทางไปตะวันตกของแซมจะทำให้เขา
Chase him to the beach.
เข้าใกล้ฮิกส์มาก
Problem is, everyone's got their own way in.
ขึ้น เธอเลยเสนอจะช่วยแซมใน
I'm only allowed to pass through the beach I know and understand.
ภารกิจของเขา เพราะนั่นจะทำให้ Fragile เข้าถึงตัวฮิกส์ ได้ด้วย
I'm sure you've heard the term multiverse.
ทำให้แซมสามารถ fast travel ไปฐานต่างๆได้ แต่เธอจะพาไปได้แค่คนกับเสื้อผ้าที่สวมอยู่เท่านั้น เอาพัสดุไปด้วยไม่ได้
You all right?
The jumps take a little bit.
หลังจากนั้นแซมจะต้องไปส่งของเพื่อซื้อใจกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยมากมายมาเข้าร่วม ยู ซี เอ เพราะในฝั่งตะวันตกผู้คนแยกกันอยู่มากกว่าฝั่งตะวันออก รวมถึงพวกมิวที่ไล่ปล้นพัสดุไปเป็นของตัวเองด้วย และในเมื่อตอนนี้แซมทำภารกิจส่งของในฐานะผู้ร่วมมือกับ Fragile Express ทำให้เขาได้ยินข่าวลือต่างๆจากนายจ้าง บางคนก็บอกว่า Fragile เป็นคนเลวอย่าไว้ใจ เธอนั่นแหละที่เป็นคนวางระเบิดเมือง บางคนก็บอกว่าเธอร่วมมือกับผู้ก่อการร้าย แต่บางคนก็บอกว่าไม่ต้องไปฟังคนอื่น Fragile คือฮีโร่ที่ทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือผู้คน หลังจากภารกิจในวันหนึ่งแซมก็กลับมานอนพักในห้องแล้วฝันว่ามือของเขาเหี่ยวจนสะดุ้งตื่นขึ้นมาและเขาก็พบว่าฟราไจกำลังอาบน้ำอยู่ในห้องของเขาผิวหนังของเธอเหี่ยวไปหมดเหมือนกับที่เธอบอกก่อนหน้านี้ว่าทั้งตัวตั้งแต่คอลงมาโดน Timefall หลังจากอาบเสร็จเธอก็บอกว่าตอนที่เธอมาเห็นแซมหลับพอดีเธอเลยยืมใช้ห้องน้ำแซมเลย ถือโอกาสถามว่าเรื่องของเธอกับฮิก
She's in bed with terrorists.
ส์มันเป็นยังไงกันแน่พ่อของฟรา
Don't trust her.
ไจบอกเสมอว่าการส่ง
She's just another dumbass Higgs fucked over.
ของเป็นหน้าที่พิเศษ มันเป็นงานที่เชื่อมทุก
She's a goddamn hero, that woman.
คนเข้าด้วยกันนี่คือสัญลักษณ์ของอิสระและความหวังอย่างแท้จริงพ่อมั่นใจในแนวคิดนี้มากแต่หลังจากที่พ่อจากไป
Tell me, Sam,
Fragile ก็ เคว้งคว้าง
what does America mean to you?
ตอน นั้นเองที่เธอได้เจอกับฮิกส์ที่มีอุดมการณ์เดียวกันพวกเธอร่วมมือ กันทำประโยชน์ได้มากมายจนกระทั่ง
When my dad made it sound,
เมื่อปีที่แล้ว
just cogs in the terrorist machine.
ฮิกส์ก็สร้างปัญหา เขาแฮกระบบรักษาความปลอดภัยทำให้สามารถแอบเข้าไปในเมืองต่างๆ
Higgs was behind it all.
เพื่อส่งอาวุธอย่างปืน
And on top of that,
หรือระเบิด
he got his hands on an old school nuke
ได้ ทั้งที่ฟราไจไม่ได้ รู้เรื่องนี้เลย
that I ended up carrying right into Middle Knot City.
บริษัท ของเธอกลายเป็นผู้ช่วยของผู้ก่อการร้ายที่เลวร้ายที่สุดเลยคือฮิกส์หลอกให้ฟราไจเอาระเบิดไปส่งที่เมืองมิดเดิลนอตทำให้เธอเป็นคนทำลายเมืองนั้นและผู้คนทั้งหมดด้วยมือของเธอเอง แต่เพราะเหตุการณ์นั้นเธอเลยต้องหยุดฮิกส์ไม่ให้เขาทำลายเมืองเซานอตให้ได้
Could have been different if I wasn't so fucking blind. So I did everything in my power to stop South Knot City from getting destroyed.
เธอเลยตามไป ขโมยระเบิด แต่ก็ถูกฮิกส์จับตัวไว้ได้ทำให้เธอถูก Timefall และมีร่างกาย
I tried to get the nuke out of the city.
อย่างที่เห็นทุกข่าวลือที่แซมได้ยินมา ทั้งจริงและไม่จริงในเวลาเดียวกัน
But Higgs was one step ahead.
Fragile ไม่สนเรื่องที่บริดเจสพยายาม รวมอเมริกา
He took his pound of flesh and then
เรื่องเดียวที่เธอสนคือจะไม่ให้ฮิกส์ ทำลายสมบัติที่พ่อของเธอสร้างมาเธอถึงต้องให้
some wounds.
แซมช่วย
He didn't heal.
หลังจากพูดจบ Fragile ก็ไปส่วนแซม ก็ออกไปส่งของเพื่อชวนคนเข้า
Whatever time I've got left,
ยู ซี เอ ต่อ
the rain took.
จนกระทั่งเป้า หมายต่อไปของแซมคือเมืองเซานอตที่ Fragile เคยช่วยเอาไว้
Hi, uh, Sam Bridges, I presume? Sorry about that.
ซึ่งพวกเขาตรวจพบ
The uh, system seems to be on the fritz.
ค่าไครัลสูงมากผิดปกติจน Fragile ไม่สามารถจำได้
Uh, one of the packages wasn't processed properly and got left out of the order.
เป็นไปได้ว่าอาจเกิดจากสร้อย คิวปิดของเขาทำงานขัดข้อง
It says here the client is
ระหว่าง นี้แซมเลยต้องเดินทาง เองไปก่อนแต่ก่อนที่ แซมจะออกไปส่งของที่เมืองเซานอตเขาก็ได้รับพัสดุกล่องหนึ่งที่
Fragile herself. Someone double-tagged it so the system couldn't tell whether it were Fragile Express or Bridges.
ฟราไจสั่งให้เอาไป ส่งเมืองเซานอตด้วย พนักงานกำชับว่าให้แซมระวังดีๆเพราะมันเปราะบาง มาก
Anywho, really sorry
แต่ขณะที่พักผ่อนระหว่างทางแซมก็ฝันว่าพนักงานที่ยื่นพัสดุให้เขาคือฮิกส์ปลอมตัวมาซึ่งฟราไจบอกว่าเธอไม่รู้เรื่องนี้เลยและเมื่อเปิดกล่องดูก็พบว่าข้างในกล่องคือระเบิดที่จะทำงานในอีก ยี่สิบ นาที โชคดีที่แซมเอาระเบิดไปทิ้งลงทะเลได้ทันทำให้เมืองเซานอตรอดจากการระเบิดของฮิกส์มาได้ ซึ่งแซมก็บอกว่าทุกคนรอดเพราะเขากับ Fragile ร่วมมือกันแต่เธอไม่รับคำชมนั้นเพราะครั้งก่อนที่เธอพยายามขัดขวางฮิกส์เธอช่วยเมืองไว้ได้จากการระเบิดแค่ครึ่งเมือง แซมเลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ Fragile เล่าว่ากว่าเธอจะรู้ตัวว่าฮิกส์จะวางระเบิดเมืองเซานอตระเบิดก็มาถึงหน้าประตูเมืองแล้วเธอเลยรีบตามรถขนของไปแต่ฮิกส์ก็จับเธอไว้ได้เขาเลยสั่งให้เธอถอดเสื้อผ้าและสั่งให้ฝนตกเธอต้องเลือกว่าจะจำหนีเอาตัวรอดหรือจะวิ่งอุ้มระเบิดฝ่า Timefall ไปให้พ้นเมืองเซานอตเพื่อปกป้องผู้คนซึ่งฮิกส์ก็สวมหน้ากากไว้ให้เธอเพื่อให้ผู้คนไม่ลืมว่านี่คือใบหน้าของคนที่ใช้ระเบิดทำลายเมือง
So, what's it gonna be? Hmm?
I'll take the damage and the goods.
I don't break that easy.
Yeah, well, good luck with that.
I'll take the damage in the goods. I don't break that easy. I'll take the damage in the goods. I don't break that easy. Because I'm fragile. But I'm not that fragile.
พอได้ยินแบบนั้นแซมก็บอกว่า Fragile เป็นฮีโร่จริงๆ แต่เธอกลับเสียใจที่ทำแบบนั้น แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องก็ตาม เธออยากแก้แค้นฮิกส์แต่ตอนนี้เขาทรงพลังกว่าเมื่อก่อนมาก เธอไม่มีทางชนะฮิกส์ได้ แต่แซมอาจมีโอกาส เมื่อไหร่ที่แซมชนะฮิกส์เธอขอให้จับเป็น เพราะเธออยากจะถามเขาต่อหน้าว่าทำไมต้องหักหลังเธอด้วย หลังจากนั้น Fragile ก็ชวนแซมกินคริปโตไบโอตเหมือนทุกครั้ง ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่แซมยอมกิน แต่ดูจากหน้าแล้วไม่น่าจะอร่อย หลังจากนั้น Fragile ก็ไป ส่วนแซมก็ไปส่งของที่เซานอตต่อ แต่หลังจากรับงานต่อไปที่เซานอตเอมิลี่ก็ขาดการติดต่อ และมาม่าก็ตรวจพบว่ามีค่าไคลอพุ่งสูงผิดปกติจุดที่แซมอยู่ เขาเลยออกไปสำรวจและพบพายุขนาดใหญ่ทำให้แซมถูกดูดเข้าไป ฟื้นขึ้นมาอีกที แซมก็มาอยู่ในสนามรบ และต้องสู้กับนายทหารคนหนึ่ง ซึ่งก็คือคนที่เขาเห็นในความทรงจำของบีบีมาตลอดนั่นเองครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ